เวลาสอบหนังสือนี่แม่งไม่เคยอ่านเลยครับวิชานั้นข้อสอบจะออกมาเป็นยังไงวิชานั้นจะออกอะไรต้องอ่านหนังสือตรงไหนไม่เคยคิดเลยครับคิดอยู่อย่างเดียวข้างๆกูนี่แม่งมันจะให้กูลอกไปวะถ้าข้างๆกูนั่งไข้กับไอ้คนนี้แม่ไอ้คนนี้มันห่วงความรู้มันไม่ให้กูลอกแน่กูจบแน่เลยอะ <laughs> เวลาที่คุณครูสั่งให้ส่งการบ้านตอนเช้าพี่ก็สามารถที่จะไปตอนเช้าได้คือใจแม่คือรู้แล้วว่าเฮ้ยวิชานี้คุณครูแม่งให้ส่งตอนเช้านี่ว่าพี่ก็เลยต้องตื่นเช้าๆครับเพื่อที่จะไปลอกการบ้านเพื่อนคือตอนนั้นคือแบบดีครับบ้านอยู่ใกล้โรงเรียนคือเป็นอะไรที่ดีมากเลยอะเฮโยก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอ็คสมชื่อครับ ก็ขอกราบสวัสดีสวีดัตคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับก็วันอาทิตย์นี้นะครับก็มาอยู่กันในคลิปเล่าเรื่องอีกตามเคยนะครับก็หลังจากที่พี่ได้ลงคลิปการสักยันต์นั่นไปใช่ป่ะพี่ก็ได้บอกแล้วครับว่าอาทิตย์นี้ครับพี่จะลงคลิปเล่าเรื่อง2วันถูกป่ะแล้วก็นี่ก็จะมาลงวันอาทิตย์นะครับก็จริงๆแล้วตอนแรกอะพี่ก็กะจะไม่เล่าแล้วเว้ยตอนวันอาทิตย์กะว่าจะไม่ลงคลิปนะเพราะว่าเมื่อวานอะพี่ได้ไปฉีดวัคซีนมาครับแล้วทีนี้ครับคือไข้แดกครับคือหลังจากที่พี่ได้เล่าเรื่องคลิปสักยันต์เสร็จแล้วก็ตัดคลิปเสร็จปุ๊บพอตอนกลางคืนปุ๊บแม่งไข้กินครับคืองอมมานอนงอมเลยครับตัวร้อนจี่เลยแล้วผมก็อยู่บ้านคนเดียวด้วยตอนนั้นนะกินยาพาราไป2เม็ดค่อนข้างค่อยยังชั่วหน่อยตื่นมาก็หายครับเป็นปกติก็เลยมาเล่าเลยแล้วกันนะครับก็ได้รีบๆตัดแล้วก็รีบลงนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ต้องขอขอบคุณน้องท่านหนึ่งเลยนะครับที่คอมเมนต์มาถามเข้ามานะครับทำให้พี่ได้คอนเทนต์เล่าเรื่องนี้ขึ้นมาครับมีน้องใน TikTok นะครับคอมเมนต์บอกว่าพี่เคยไม่ทำการบ้านไหมครับก็เลยทำให้ผมคิดขึ้นได้ครับว่างั้นเราก็เอาเรื่องเล่าการไม่ทำการบ้านของเราเนี่ยมาเล่าดีกว่าคือตอนนี้เรื่องเล่าพี่ก็ค่อนข้างที่จะหมดแล้วครับก็ถ้าแบบมีใครแบบคอมเมนต์เข้ามาเงี้ยถามเข้ามาเงี้ยบางทีเรื่องบางเรื่องพี่อาจจะลืมแล้วก็ทำให้นึกขึ้นได้ครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้พี่ก็จะมาเล่าแล้วกันนะครับว่าตอนนั้นพี่บอกเลยว่าการบ้านนี่แทบไม่เคยแตะครับการบ้านไม่เคยแตะหนังสือไม่เคยอ่านเวลาสอบนี่คือแบบกูลอกเพื่อนอย่างเดียวครับไปเรียนก็ไม่เรียนนะคือเอาง่ายๆเด็กแม่ง <laughs> ไม่ทำอะไรเลยครับวันๆอยู่ที่โรงเรียนนะครับคือไปก็ไปหาเพื่อนไปนอนไปหลับไปเล่นแค่นั้นครับไม่เรียนไม่เคยใส่ใจไม่เคยสนใจการเรียนเลยคือแบบพูดง่ายๆว่าเด็กเหี้ยครับเอานั่นแหละก็เดี๋ยวเรื่องราวนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับก็ก่อนที่จะไปฟังนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปเล่าเรื่องต่อไปด้วยนะครับก็คลิปนี้นะครับพี่ก็ขอ 1,000 ไลค์เหมือนเดิมนะครับกดไลค์ให้พี่ด้วยนะกันนะครับโอเคเดี๋ยวไปรับฟังรับชมกันเลยแล้วกันนะครับยาฮู เดี๋ยวพี่ต้องขอย้อนเวลากลับไปอีกตามเคยนะครับ แต่ว่าพี่จะเริ่มเล่าไงดีวะเอางี้ดีกว่าพี่จะเล่าตั้งแต่ช่วงประถมมัธยมแล้วก็วิไลนะครับก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวแล้วนะก็อย่างที่พี่เคยเล่าไปนะครับในช่วงประถมก็คือการบ้านพี่แทบไม่เคยทำเลยครับก็คือพี่ก็จะให้ลุงทำพี่เคยเล่าไปแล้วเรื่องนึงเองจำได้ไหมที่ว่าการบ้านไม่เคยทำมาให้ลุงทำอย่างเดียวนั่นแหละก็คือเวลามีการบ้านมาคณิตศาสตร์ศิลปะอะไรพวกเนี้ยคือผมจะให้ลุงผมทำอย่างเดียวเลยครับผมจะไม่ทำเลยแล้วลุงผมก็จะทำมาถ้าเป็นพวกคณิตให้แบบมีวิธีคิดอย่างเงี้ยลุงผมก็จะเขียนวิธีคิดมาในสมุดแล้วให้ผมเขียนลงในหนังสือเรียน คือผมแบบไม่ต้องคิดไม่ต้องทำเหี้ยคือลอกอย่างเดียวเลยครับ คือไม่ต้องทำเลยแล้วก็แบบพวกงานศิลปะเนี่ยลุงผมจะค่อนข้างเก่งครับกับพวกศิลปะวาดภาพระบายสีอย่างเงี้ยผมก็จะให้เขาทำก็อย่างที่คลิปก่อนๆที่พี่เคยเล่าไปนะลุงพี่ระบายสีให้จนแม่งชิบหายเลยคุณครูหาว่าวาดรูปเก่งคราวนี้ส่งให้พี่ไปประกวดที่โรงเรียนอีกโอ้โหสวยเลยคราวนั้นต้องให้แม่โกหกอะโกหกคุณครูครับว่าผมไม่ไปโรงเรียนอะคือตอนนั้นสวยนะใครยังไม่ฟังไปฟังได้นะก็เวลาสอบพี่ก็จะทำข้อสอบแบบมั่วๆคือตามตรงเลยคือตอนนั้นก็ไม่ได้ลอกนะไม่ได้ลอกเพื่อนก็มีแบบลอกแค่บางครั้งแต่ว่าก็ทำเองแต่ทำมั่วคือเข้าใจป่ะ <laughs> คือแบบกูมั่วอย่างเดียวเลยครับสรุปเกรดออกมาเท่าไหร่รู้ไหมเกรดเฉลี่ยรวมกูได้ 3.5 ครับกูงงเลยครับว่าเอ้ยขนาดกูมั่วเนี่ยกูได้ 3.5 เลยอะคือแบบโรงเรียนอะไรวะคือ <laughs> กูมั่วทุกวิชาได้ 3.5 ครับงงเลยคือแม่ผมเห็นเกรดก็แบบดีใจครับนึกว่ากูเรียนเก่งที่ไหนได้คุณครูให้เกรดมั่วครับ <laughs> คือตอนนั้นพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมพี่ถึงได้ 3.5 ครับงงเลยทุกวันนี้ก็ยังงงอยู่อ่ะแล้วพอคราวนี้พี่ก็ได้ขึ้นม.1 อ่ะพอขึ้นม.1 คราวนี้มันก็จะมีการติดศูนย์เข้ามาถูกปะมันก็จะมีการติดศูนย์เข้ามาเว้ยตอนนั้นม.1 อ่ะแรกๆอ่ะพี่ก็กลัวการติดศูนย์ครับเพราะว่าการติดศูนย์เนี่ยมันก็ต้องซ่อมถูกไหมแต่ว่าที่ตอนประถมอ่ะมันจะไม่มีติดศูนย์นะแต่ว่าเนี่ยเข้ามาม.1 มีติดศูนย์ถ้าคะแนนไม่ถึง 50% นะครับก็จะติดศูนย์ตอนม.1 นี่ค่อนข้างที่จะทำการบ้านบ่อยเหมือนกันนะมาโรงเรียนก็มาแต่เช้าเลยคือแบบบ้านพี่อยู่ติดกับโรงเรียนเลยแบบคือตอนนั้นม.1 พี่มาโรงเรียนเช้าจัดมา 7 โมงไอ้ชิบหายกูไม่รู้จะมาทำไมเช้าเช้าเว้ยคือมา 7 โมงครับคือกลัวคุณครูไงกลัวแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวมาโรงเรียนสายอะไรเงี้ยจะโดนแบบคุณครูเรียกผู้ปกครองอะไรแบบนั้นนะคือตอนนั้นยังเด็กไงเพิ่งเข้าม.1 ใหม่ๆพี่ก็แม่งมาเช้าทุกวันเลยครับตอนนั้นและตอนม.1 อะที่ไปเรียนถามว่าตั้งใจเรียนไหมก็คือไม่เรียนเหมือนเดิมครับซึ่งพี่เขาบอกเลยว่าพี่เป็นคนเด็กที่แบบเด็กไม่เรียนอะคือแบบ กูก็ไม่เข้าใจครับเวลาครูสอนอะก็คือฟังนะครับแต่ว่าไม่รู้เรื่องอะคือฟังหูฟังแต่ว่าสมองไม่ได้คิดไงมึงเข้าใจไหมคือฟังอย่างเดียวแต่ว่าสมองไม่ได้คิดมันก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับอย่างนั้นนะแล้วพอเวลาสอบก็คือลอกชาวบ้านเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> เหมือนกันแล้วพอเวลาขึ้นม.2 เขาเนี่ยจะค่อนข้างหนักและคือตอนม.2 ปุ๊บพี่เริ่มจะติดเพื่อนและการบ้านแม่งไม่ทำหนังสือไม่อ่านไอเรื่องหนังสืออ่านไม่อ่านเนี่ยพี่ไม่อ่านมาตั้งแต่อนุบาลนะคือเอาง่ายๆกูไม่เคยอ่านหนังสือเลยตั้งแต่อนุบาลหนังสือเรียนนะคือพี่จะไม่อ่านเว้ยคือมันไม่ชอบครับคือแบบเหมือนมันน่าเบื่อก็เลยไม่อ่านครับพอเวลาสอบทีก็นั่นแหละครับลอกคนอื่นหนังสือไม่อ่านพอช่วงนี้หนักๆนะช่วงแบบม.2 ม.3 เนี่ยจะค่อนข้างหนักเป็นช่วงเวลาที่แม่พี่ค่อนข้างปวดหัวครับคือแบบมีเรื่องทุกวันนะคือเอาง่ายๆอ่ะ <laughs> คือตอนนั้นบ้านพี่จะอยู่ข้างโรงเรียนใช่ไหมแล้วเวลาเพื่อนๆมาแถวบ้านอย่างเงี้ยมันก็จะเยอะไงมันก็จะแบบขี่รถแบบมารวมตัวกันแถวบ้านผมอย่างเงี้ยแล้วแม่พี่เห็นเขาก็จะแบบเป็นห่วงอ่ะเป็นห่วงพี่แล้วตอนนั้นก็แบบกูค่อนข้างที่แบบกลัวส้นตีนด้วยอ่ะ <laughs> แล้วก็ช่วงม.2 ม.3 เนี่ยพี่จะค่อนข้างที่จะแบบไปโรงเรียนสายและกูจะไม่ไปเช้าและคือตอนม.1 อ่ะยังแบบ7 โมงนี่คือแบบต้องถึงโรงเรียนแล้วอะแต่ว่าตอนม.2 ม.3 นี่กูตื่น7 โมงอ่ะ เมื่อก่อนนี่7 โมงถึงโรงเรียนใช่ไหมแต่พอม.2 ม.3 นี่7 โมงเพิ่งตื่นครับแล้วก็พี่โชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าบ้านพี่อ่ะมันอยู่ติดกับโรงเรียนใช่ไหมคือแบบมันเดินไปโรงเรียนได้ไงคือมันสบายชิวๆเงี้ยเนี่ยแล้วพี่อ่ะก็สามารถเลือกเวลาที่จะไปโรงเรียนได้เว้ยเลือกเวลาที่แบบเอ้ยจะไปเช้าก็ได้ไปสายก็ได้อย่างเงี้ยคือแบบมันดีไงถ้าแบบคนที่นั่งรถประจำใช่ไหมก็คือต้องมาตามรถประจำตลอดเวลาที่คุณครูสั่งให้ส่งการบ้านตอนเช้าพี่ก็สามารถที่จะไปตอนเช้าได้คือใจไหมคือรู้แล้วว่าเฮ้ยวิชานี้คุณครูแม่งให้ส่งตอนเช้านี่ว่าพี่ก็เลยต้องตื่นเช้าครับเพื่อที่จะไปลอกการบ้านเพื่อนคือตอนนั้นคือแบบดีครับบ้านอยู่ใกล้โรงเรียนคือเป็นอะไรที่ดีมากเลยอะคือสมัยนั้นอะมันไม่เหมือนสมัยนี้ไงคือสมัยนั้นอะเวลาเราจะลอกการบ้านเพื่อนเงี้ยเราก็ต้องไปลอกหนังสือสมุดเลยใช่ไหมคือแบบต้องไปนั่งลอกเลยอะแต่ว่าสมัยเนี้ยมันสามารถให้เพื่อนถ่ายโทรศัพท์แล้วก็ส่งมาในแชทลอกได้ถูกไหมแต่ว่าสมัยพี่อะมันทำไม่ได้ครับพี่ก็เลยต้องตื่นแต่เช้าครับเพื่อที่จะไปลอกการบ้านเพื่อน มันเป็นอย่างนั้นครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลามีการบ้านพี่ก็จะแบบไม่ทำเองเหมือนกันก็จะให้รุ่นพี่ทำครับกูแบบก็จะไปเล่นๆกับรุ่นพี่ผู้หญิงเขาเนี้ยก็แบบรู้จักกันครับไปตีสนิทกับพวกรุ่นพี่ผู้หญิงอะพอเวลาเรามีงานมีอะไรเงี้ยเขาก็แกล้งแบบไปแซวพี่ทำงานให้ผมหน่อยดีเนี่ยรายงานวิชาเนี้ยเขาก็ทำให้ครับ คือเขาก็ทำให้ครับรายงานเขาทำให้เสร็จสรรพเลยครับเวลาสอบหนังสือนี่แม่งไม่เคยอ่านเลยครับพี่ไม่คิดเลยครับว่าเฮ้ย สอบครั้งนี้วิชานี้มันจะออกอะไรนะมันจะสอบข้อสอบเป็นยังไงนะไม่เคยคิดเลยครับคิดอยู่อย่างเดียวครับข้างๆกูจะนั่งก้างใครว่าข้างๆคือใครว่าแบบข้างๆมันจะให้กูลอกไหมวะกูคิดอยู่แบบนี้ครับเยี่ยไหมกูไม่เคยคิดเลยครับว่าวิชานั้นข้อสอบจะออกมาเป็นยังไงวิชานั้นจะออกอะไรต้องอ่านหนังสือตรงไหนไม่เคยคิดเลยครับคิดอยู่อย่างเดียวข้างๆกูนี่แม่งมันจะให้กูลอกไหมวะถ้าข้างๆกูนั่งไข้กับอีกคนนี้แม่ไอคนนี้มันห่วงความรู้มันไม่ให้กูลอกแน่กูจบแน่เลยอะ ส่วนมากพี่จะคิดอย่างนี้ครับไม่เคยอ่านเลยครับหนังสือตอนนั้นแล้วก็มาช่วงม.4 5 6 อันนี้เป็นช่วงมัธยมปลายและตอนม.4 ผมก็ค่อนข้างที่จะแบบลดเพลาๆลงหน่อยและเรื่องการมีเรื่องเนี้ยต้องเรียนและคือแบบต้องการที่จะให้จบม.6 และส่วนเรื่องเรียนเรื่องการบ้านผมก็ไม่เคยทำเหมือนเดิมครับคือการบ้านทั้งเทอมอะพวกพี่เพื่อนพี่สามารถทำเสร็จได้ภายในอาทิตย์เดียวครับคิดดูดิพวกกูเก่าวะล่ะการบ้านทั้งเทอมอะทั้งในสมุดอะแบบทุกอย่างชิ้นงานพวกพี่สามารถทำเสร็จได้นะครับภายในอาทิตย์เดียวคือคนอื่นทำทั้งเทอมแต่พวกพี่ทำอาทิตย์เดียวมึงคิดดูดิแล้วจะว่าพวกพี่โง่ได้ไงจริงไหมมันโอ้โหขนาดคนอื่นทำอะทั้งเทอมอะพวกพี่แม่งมีความสามารถแค่ไหนอะทำอาทิตย์เดียวเสร็จอะครับแล้วเนี้ยคุณครูจะหาว่าแบบเอ้ยไอ้พวกนี้แม่งไม่ทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือแบบพวกพี่แบบไม่ใช่ขี้เกียจนะครับคือกูรวมไงรวมทำทีเดียวเลยจะได้ไม่ต้องทำขยักขยอนใช่ไหมรวมทำทีเดียวเลยครับ <laughs> อันนี้ก็คือข้ออ้างนะครับมันไม่ใช่หรอกมันคือข้ออ้างครับคือตอนนั้นแม่งไม่อยากทำเองแล้วก็คุณครูเขาก็จะคอยตามครับคอยตามไปว่าอนาวิน วันนี้ไม่ส่งงานนี่เลยอนาวินทำไมไม่ส่งงานชิ้นนี้คุณครูเขาก็จะคอยตามครับคุณครูตอนมัธยมนะซึ่งมันต่างจากคุณครูตอนประถมชิบหายเลยเว้ยคุณครูตอนประถมเนี่ยคือแบบเด็กเรียนไม่เก่งนะคือแบบว่าไม่สนใจอะไรเลยคือตอนนั้นผมโคตรงงอะผมโคตรสับสนเลยว่าโรงเรียนประถมอะจริงๆมันต้องคอยตามเด็กไม่ใช่เหรอวะแต่เนี่ยคุณครูมัธยมอะคือแบบเขาตามเด็กทุกอย่างคือเขาสนใจเด็กแบบยิ่งแบบเด็กที่แบบไม่เรียนเด็กที่แบบเกเรนะเขาจะตามเป็นพิเศษครับซึ่งตอนนั้นแบบเวลาไม่ส่งงานเนี่ยเขาก็จะตามเวลาไม่ไปเรียนเงี้ยเขาก็จะโทรตามครับว่าทำไมไม่มาเรียนอะไรเงี้ยเขาก็จะตามครับแต่ว่าตอนเรียนประถมเชื่อไหมคุณครูไม่เคยตามเลยผมเลยเอาง่ายๆคือแบบเขาไม่สนใจเด็กเด็กไม่เรียนเด็กโง่อะนั่นแหละคือเขาตัดห่างปล่อยวัดไปเลยอะ เรื่องนั้นผมเจอมาจริงๆนะครับผมเลยกล้าพูดได้นะครับมันเป็นช่วงเวลาที่ผมไม่ค่อยชอบนะครับช่วงประถมอ่ะผมไม่ชอบเลยตอนนั้นนะผมเคยเล่าไปแล้วเรื่องเนี้ยคุณครูก็จะไม่สนใจก็มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นที่พี่เคยสอบได้ที่โหล่ใช่ป่ะคุณครูก็แบบไม่สนใจผมเลยครับแล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งแบบโคตรเจ็บใจเลยคือตอนนั้นอ่ะพี่สอบได้ที่โหล่จริงไหมแล้วคราวเนี้ยพวกคุณครูเขานั่งกินข้าวกันอยู่แล้วเขาก็เห็นผมเขาก็เรียกผมไปถามเว้ยว่าอนาวินเธอได้เรียนพิเศษหรือเปล่าผมก็ตอบไปครับว่าเรียนครับเรียนบ้านของคุณครูคนนี้ซึ่งคุณครูคนนั้นอ่ะเขานั่งกินข้าวอยู่ด้วยแต่ผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับผมบอกว่าเนี่ยผมเรียนกับคุณครูคนนี้ครับแล้วคุณครูคนที่ผมเรียนพิเศษด้วยเขาพูดว่าอะไรรู้ไหมบอกอะไรอะไรเธอไม่ได้เรียนกับฉันเธอยังไม่เคยเรียนกับฉันเลยยังไม่เคยเรียนก็เหี้ยแล้วแม่กูเอาตังค์ไปให้มึงอ่ะกูยังเห็นเลยตอนนั้นอ่ะแล้วผมก็ลังไปนั่งเรียนอยู่อ่ะเขาบอกว่าผมอ่ะไม่เรียนกับเขาเว้ยคิดดูดิคุณครูอ่ะคือแบบเขากลัวเสียหน้าไงแบบว่าเรียนพิเศษกับเขาแล้วแบบมีเด็กสอบได้ที่โหล่อะซึ่งจริงๆมันก็แบบมันก็ไม่เกี่ยวกับที่เรียนพิเศษแล้วก็ไม่เกี่ยวที่คุณครูหรอกมันเกี่ยวที่ตัวผมไงคือผมไม่เรียนเองคือเข้าใจคือเราเข้าใจแต่แบบคุณครูนะตอนนั้นคือแบบหาว่ากูเป็นเด็กโกหกอ่ะมึงเข้าใจไหมคือกูเรียนกับมึงจริงๆไงแต่ว่าเขาปฏิเสธครับว่าผมไม่ได้เรียนกับเขาคือแม่งแบบกูงงตอนนั้นกูงงจัดเลยอ่ะแล้วเขาก็แม่งไม่คุยกับผมเลยเว้ยคุณครูคนนั้นกูค่อนข้างที่โคตรงงเลย <laughs> ตอนนั้นตอนเด็กแต่ตอนนั้นเด็กมากแล้วตอนป.2 ครับแล้วพอคราวนี้ผมก็เรียนจบม.6 มาใช่ไหมแล้วพอผมขึ้นตอนปีหนึ่งวิไลแต่พอช่วงวิไลเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบเปลี่ยนชีวิตผมมากเลยจากผมที่แบบเป็นเด็กไม่เรียนไม่อ่านหนังสือไม่สนใจเรื่องอนาคตอะพอผมขึ้นวิไลปุ๊บคราวนี้ผมคิดได้แล้วครับว่าชิบหายแล้วเราก็แม่งโตแล้วนี่ว่าทำไมเรายังทำตัวแบบเหลวไหลอยู่วะทำไมเราแบบไม่มองไม่คิดถึงอนาคตเลยว่าแบบแล้วก็แบบเรามีแฟนอย่างเงี้ยใครเขาจะแบบจะมาคบกับคนที่แบบไม่มีอนาคตอย่างเราวะวันๆก็แม่งมันไม่ทำเหี้ยอะไรเลยก็แบบไปเรียนก็ไปเรียนงั้นๆนะซึ่งตอนที่พี่เข้าปีหนึ่งแรกๆนะตอนนั้นก็แบบไปเรียนอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจเรียนเวลาสอบคราวเนี้ยก็ทำไม่ได้ครับและข้อสอบที่วิไลนะพี่ขอบอกเลยนะว่ามันต่างจากตอนประถมกับตอนมัธยมมากเลยนะมันต่างกันจัดเลยอะคือแบบข้อกาที่แทบไม่มีอะพี่เรียนการจัดการใช่ปะแล้วตอนนั้นสอบบัญชีมีโจทย์มา2บรรทัดแต่แม่งให้กระดาษมา4แผ่นกระดาษคำตอบให้กูเขียน4แผ่นโจทย์2บรรทัดไอชิบหาย กูงงเลยครับตอนนั้นมาชิบหายแล้วทำไงดีวะคือทำไม่เป็นไงคือเราไม่เรียนเราก็ไม่รู้ไงว่าขั้นตอนมันต้องทำยังไงคือพวกเนี้ยเวลาสอบบัญชีใช่ไหมมันก็จะมีขั้นตอนของเขาว่าต้องคิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตอนนั้นคือพี่ก็ไม่เรียนก็ไม่รู้ครับก็ส่งกระดาษเปล่าครับแล้ววิไลเนี่ยเวลาเราสอบไม่ผ่านอ่ะหรือเราติด F เนี่ยคือเราต้องลงเรียนใหม่นะครับไม่ใช่ติดศูนย์ที่แบบต้องไปแก้นะคืออันนี้แบบต้องไปลงเรียนใหม่อ่ะคือคุณจะเสียเวลาไปอีกหนึ่งเทอมอ่ะคือคุณต้องแก้ตัวนั้นจนกว่าจะผ่านถ้าคุณเรียนแล้วก็แบบยังติด F อีกคุณก็ต้องลงแก้วิชานี้ก็คือต้องเรียนใหม่เรียนเพิ่มอีกวิชาหนึ่งแต่ตอนที่ผมส่งกระดาษเปล่าอ่ะบอกตามตรงเลยนะว่ามีคุณครูเขาช่วยครับซึ่งคุณครูคนนั้นเขาช่วยผมครับคือเขาให้ D dog ผมมาผมก็ตอนนั้นก็คือว่าก็ยังดีอะได้ D dog อะสำหรับผม D dog นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ว่าไอ้ D dog เนี่ยถ้าใครได้ D dog นั้นมันจะดึงเกรดครับเวลาเราขึ้นอยู่ปี2ปี3เนี่ยถ้าเกรดเราไม่ถึง2อะเราก็จะโดน retire ครับคือเหมือนเรียนซ้ำชั้นอะคือเราจะไม่เลื่อนขั้นนะเราต้องไปเรียนซ่อมอีกทีนึงเรียนรีเกรดอะประมาณนั้นครับแล้วซึ่งตอนนั้นนะผมก็คิดได้แล้วว่าเราแม่งต้องหันมาแบบตั้งใจเรียนแล้วว่ะเรื่องซึ่งตอนนั้นผมก็เปลี่ยนแปลงตัวเองครับทุกอย่างหันมาตั้งใจเรียนพอเราตั้งใจเรียนจริงๆปุ๊บเรารู้เลยครับว่ามันไม่ได้ยากเลยครับการเรียนนะมันไม่ได้ยากเลยครับไม่ว่าแบบวิชาคำนวณอะไรพวกนี้มันไม่ได้ยากเลยครับแค่ว่าเราไม่เรียนครับตอนนั้นอะเราไม่ตั้งใจฟังเองพี่ลองมาแบบตั้งใจเรียนจริงๆนะคือแบบโอ้โหเป็นเหี้ยที่โคตรง่ายบัญชีสถิติอะไรนี่แม่งง่ายชิบหายเลย อันนี้กูไม่ได้โม้นะกูพูดจริงๆนะครับแล้วก็เวลาข้อสอบนี่คือแบบหว่านหมู่เลยอะจากเด็กที่แบบเคยลอกข้อสอบชาวบ้านใช่ไหมไม่อ่านหนังสือแต่ว่ากลับกลายเป็นเด็กที่แบบพี่อะต้องเป็นคนคอยติวเพื่อนๆสอบครับมึงคิดดูดิพี่ต้องคอยติวเพื่อนๆสอบอะแล้วใครที่มาติวกับพี่นะไม่มีใครตกสักคนคนที่ไม่ติวกับพี่นะตกครับมึงคิดดูดิว่ากูก๊อตแค่ไหนอะตอนนั้นอะกูโนหนึ่งของห้องอะอันนี้กูไม่ได้โม้นะกูพูดเรื่องจริงนะ จากเด็กที่แบบเรียนแม่งไม่เอาไหนวันๆแม่งไม่ทำเหี้ยอะไรอะพอมาแบบตั้งใจเรียนจริงๆอะแล้วก็ทำได้นี่ว่าคือมันมีเหตุการณ์หนึ่งครับที่ทำให้พี่คิดได้ครับว่าเราต้องแบบมองถึงอนาคตบ้างแล้วว่าคือเราก็เริ่มโตแล้วตอนนั้นเริ่มอยู่วิไลใช่ไหมอายุก็20และมันก็แบบเราต้องแบบมองถึงอนาคตแล้วซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะก็ทำให้ผมคิดได้ครับว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วพี่ก็เลยหันมาตั้งใจเรียนหันมาอ่านหนังสือถ้าตอนนั้นพี่ยังคิดไม่ได้นะทุกวันนี้พี่ก็ยังแบบเลวไหลอยู่เอาจริงๆนะตอนนี้ก็ถือว่าก็ยังคิดได้แล้วครับยังมองถึงอนาคตก็แบบพี่ก็ชอบแบบลงทุนนะลงทุนระยะยาวเพื่ออนาคตอย่างเงี้ยส่วนมากพี่ก็จะเป็นสายลงทุนครับก็ลงทุนในหุ้นกองทุนอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ลงทุนต่างๆครับก็จะมีประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีไม่มากนะครับ ก็คือไม่รู้จะเล่าอะไรอะคืออาจจะเล่าวกไปวนมาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกอะกูเล่าสดอะคือกูนึกอะไรได้กูก็พูดออกมา <laughs> ก็ตามนั้นครับก็พยายามจะตัดให้มันเข้าใจละกันนะครับอ่ะโอเคก็สำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอจบเพียงเท่านี้ละกันนะครับก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับพี่ขอตัวไปนอนดีกว่า <laughs> ตอนนี้เที่ยงคืนครับชิบหาย ไปแล้วบ๊ายบายยาฮู